อะในราคา สามพันสามร้อย เขาคัดหัวได้แล้วก็ได้กำไรนะพี่นะคะเออต้องไปสไตล์สไตล์งานแฟชั่นอะขายไม่ได้แรง แต่ถ้าพี่สาวอยากได้งานเสื้อขาวที่เป็น วงลุ้นเสื้อวงลุ้นลายเท่ๆลุ้นลายมันๆนะแม่ต้องเปิดงานเมกา
เมกา
แต่เมกาจะราคานิดนึงเพราะหนูเอาเบอร์หนึ่งมาให้เพราะพี่ๆจะได้ไม่ต้องซักซ่อมเยอะ
<coughs> ใช่ อุ้ยแต่ว่างานมันเป็นแบบว่าไปทำราคาอัพได้อีกอะลูกค้าสำหรับงานเมกา
เออตัวนั้นจะขึ้นแปดสิบขึ้นร้อยหรือแบบงานสกรีนงานป้ายเท่ๆคือพี่ขึ้นได้อีกสองสามร้อยเลยนะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าอ่ะแม้ตัวนี้หนูเหลืออยู่สี่ก้อนใหม่หนึ่งลูกรีวิว
จ้ะ
นะคะหนึ่งลูกรีวิวอันนี้เดี๋ยวส่งฟรีให้ไปเลยนะคะ
เออ
เดี๋ยวส่งฟรีให้ไปเลยลูกค้า
ปังปังปัง
ลายสกรีนการ์ตูนนะคะ มีตำหนิบ้างแหละนะคะ ตามสไตล์ผ้าขาวนะแม่
ใช่ค่ะ
เปิดกระสอบผ้าขาวสำหรับมือใหม่จะเจออะไรบ้าง คอเหลืองเปื้อนเลอะแต้มจุดเหลืองอะไรเงี้ยเลอะเลอะจุดเหลืองเหมือนเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยว <laughs> เหมือนเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวแล้วแบบหยดหยดนิดนึงอ่ะผ้าขาวมีมีโอกาสเจอค่ะลูกค้าขาแต่ว่าซ่อมง่ายผ้าขาวเนี่ยจะไม่ค่อยยากเต็มที่ก็คือไฮเตอร์มาเลเลยลูกค้า
เอาสกรีนด้านใน ไม่ได้กลับด้านให้นะ
เออสกรีนมันแน่นสกรีนมันแน่นเนี่ยอ่ะตัวอย่างแฟชั่นผู้หญิงออกด้วยเห็นไหมคะมันมีปนผู้หญิงออกด้วยพี่อู้แต่สวยจังเลยอยู่ลูกนี้ ลูกค้า สี่สิบห้าโล สามพันสามร้อย บาท รีวิวส่งฟรีให้เนาะนะคะ
ค่ะ
เจอผ้าพื้นเดี๋ยวเอาให้ดูด้วยนะคะ
เนี่ยสีพื้น
อืมมันจะไม่ได้ออกงานป้ายคอเหมือนพวกงาน ยู เอส อเมริกานะลูกค้านะ ไม่ได้ออกงานป้ายคอวินเทจแบบนั้น แต่ว่าเป็นสไตล์แฟชั่นค่ะพี่ แฟชั่นผ้าขาวเสื้อยืดนะคะ เออพี่ขายให้ทันกินเจนะลูกค้าตอนนี้งัดออกมาขายได้เลย
ใช่ กำลังขายดี
ใช่ใช่ใช่อะกินเจอาทิตย์หน้าเอยอาทิตย์นี้แล้ว
ใช่
ยี่สิบเอ็ดเนาะนะคะ ลูกค้าจ๋าสายเดี่ยวผ้ายืดยังมีค่ะพี่ถ้าจะเอาเอ่อ แอล สี่สิบสี่ ใช่ไหมรหัส ซี เอฟ อะไรวะ ผ้ายืดเอ่อรุ่นที่ไม่ใช่เวียดนามนะ รุ่นที่ไม่ใช่เวียดนามเดี๋ยวหนูเอารหัสให้แป๊บหนึ่ง ขอดูก่อนอุ้ย อุ้ยแม่ไม่มีป้ายคอมันมันจะมีติดงานแฟชั่นแบบนี้ P P สองหกพี่ไลฟ์เลิฟ นะคะ พี่ไลฟ์เลิฟถ้าเอาสายเดี่ยวผ้ายืดรุ่น สี่สิบห้า โลนะคะ P สองหก ได้นะคะพิมพ์รหัสมาได้เลย
พิมพ์เข้ามาได้เลย
เออพิมพ์รหัสได้เลยแม่ นี่อันนี้อันนี้ผ้าขาวแพนด้านะ
อุ้ยเนี่ย
ผ้าขาวแพนด้าผ้าขาวงานจีน ชายหญิงผสมสกรีนโอเค
นี
แฟชั่นเห็นนะเออสกรีนแฟชั่นสองร้อยกว่าตัวค่ะ
่ น่ารัก
ประมาณ เอ่อสองยี่ นะสองยี่สองห้าประมาณนี้ แล้วแต่นะคะมีติดผ้ากีฬานะ น้องให้ดูเลย มีติดผ้ากีฬาตีเป็นหางปนปนไป หรือบางคนปล่อยถูกได้ก็ปล่อยถูกเอาเลย แม่คัดแยกหัวกลางหาง หางบางทีบางคนแบบงานผ้ากีฬามางานคอปกมาไม่รู้จะขายยังไงสิบบาทยี่สิบบาทแม่ปล่อยไปได้เลยเป็นเงินเหมือนกันนะคะ ลูกค้าจ๋าโอเคไหมตัวนี้เอ้ยน่ารักจังเลยยายพิงค์ลูกสาว
อุ้ย อุ้ยคุณโรมิ
เออคุโรมินะคะ มีคอปกปนด้วย มี oversize มี crop มีงานแขนตุ๊กตา เบ็ดเสร็จตัวนี้รวมกี่ปาถะเลยนะลูกค้า
ใช่ใช่
นะคะ แต่เกรดผ้าค่อนข้างจัดอยู่ในงานใหม่ค่ะ
ว้าว
จัดอยู่ในงานสะอาดนะลูกค้า
แอดพลอยป้ายคอ
คริสเตียน
yeah
คริสเตียนดี คริสเตียนดีว่ะแม่แท้ไม่แท้แม่ไปลุ้น่เอานะ
นี
มีมีจุดเหลืองนิดนึงนะคะ ไปซักเอาลูกค้าซักต้มแช่เอาเลย รหัสลูกรีวิวขอไข่ศูนย์สองค่ะ
อาดิดาส
สามพันสามร้อย เนาะส่งฟรี สามพันสามร้อย แม่ส่งฟรี ใครเอาลูกใหม่ พี ศูนย์ เจ็ด หนูเหลืออยู่อีกแค่สี่ก้อน เหลืออยู่อีกแค่สี่ก้อนแม่ นี่ เด็ดๆก็ออกตัวเนี้ยนะคะ อุ้ยตัวนี้มีคอตำหนิคอนิดนึง แม่ใส่เดี่ยวเวียดนาม ใส่เดี่ยวเวียดนามตอนนี้เหลืออีกลูกเดียว เอ หนึ่งศูนย์ พิมพ์มาได้เลยนะ สายเดี่ยวเวียดนามนะคะ สายเดี่ยวเวียดนามนะ
มีแบบว่าทรงแบบแขนกุด
แขนกุด
นะคะลูกค้าค่ะ
แขนกุดเสื้อกล้ามมีออกด้วย
ว้า ว อะไรอ่ะ
สามพันสามร้อย พี่มาเอาหน้าร้านได้นะคะ ถ้าใครอยากใช้ด่วนนะลูกค้า
งานปักจ้า ทีนี่วินนี่อีกแล้ว
ทีนี้วินนี่แบรนด์แพร
นี่
เอ
ดูแล้วปักเวอร์มากไอ้พลอย
อ สี่ลูกสุดท้ายค่ะ เสื้อขาวลูกค้า
นี่นี่อีกแล้ว สกรีนปัก
ขออนุญาตนะพี่รักพี่รักอันนี้มานิดนึงลูก โอเค เนี่ยมี crop มีอะไรของผู้หญิง สไตล์ผู้หญิงมีปนด้วยพี่ แต่ถ้าใครอยากได้แบบสไตล์ ยู เอส อเมริกามีเหมือนกันค่ะ
ใช
คุณพี่จ๋าอยากได้ทรงผู้ชายอย่าพี่อยากได้แบบทีเชิ้ตผู้ชายเลย
่
เอาแบบลายมันๆกว่านี้มีมีมีแม่ราคาห้าพันสี่ร้อยห้าสิบขอดูรีวิวได้
ขอดูรีวิวได้
อันนั้นก็ A เหมือนกัน สเวตเตอร์ไหมพรมมีไหมในไลฟ์นี้อาจจะยังไม่ได้เปิดนะคะ พี่สาวเปิดไปเมื่อเช้า
ค่ะ
เปิดไปแล้วเมื่อเช้านะคะ สเวตเตอร์ไหมพรมของที่ร้านนี้ ใครชอบแนว minimal earth tone clean clean มาเลย ศูนย์ห้าเก้า เดี๋ยวเปิดให้ค่ะพี่ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเก้า รอในไลฟ์นี้เลยแม่ เนี่ยมันมีงานกีฬาด้วยนะ ถ้าไปแล้วก็คือแม่แม่บางคนเอาไปปล่อยถูกเลย ถ้างานกีฬานะ คัดคัดไปลงถูกก็ได้
ใช่เอาจริงมันยังแบบว่าไปต่อได้อะลูกค้าขายถูกๆไปนะ
ถูกแม่
คัดหัวหัวทำกำไรกันไปก่อน
เออ หัวหัวก็ขึ้นราคาไปเลย
ใช
พวกงานสก่รีนการ์ตูน อันนี้มันจะต้นทุนตกไม่แพงอ่ะพี่
เนี่ย
ซื้อยืดขาว
น้องแมว
เอายืดสีไปด้วยก็ได้ ยืดสีก็ลูกลา
อุ๊ย ฉันพลาดขอตัวนี้นะ
อุ๊ยอุ๊ยอันนี้มันเป็นเสื้อกีฬาเหรอ อุ๊ยแม่เอาจริงนะ ถ้าคนคนคนขายเสื้อกีฬาจริงๆเขาก็ทำราคากันนะแอดพิง
อ๋อ คิดว่าตัวการ์ตูน ใช่
สเต็ปพวกเสื้อกีฬาออกกำลังกายอ่ะแม่ติดภาษาจีนติดจ้ะ ตัวนี้จะติดอยู่นะคะพี่
ใช่ ที่โชว์เมื่อกี้เลย
จะมีติด ใช่แบบแบบตัวเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เลยที่หนูโชว์เดี๋ยวหนูเจอให้หนูเอาให้ดูอีกนะติดจีนมีมีโอกาสจิตติดค่ะตัวเองนะคะ
ว้าย
ติดค่ะพี่น้ำฝนเบอร์นี้เน้นเอาไปไปคัดนะ แต่ว่าสภาพมันดีนะพี่สภาพมันมันใหม่
เฮ้ย
แล้วก็ลูกค้าไปขายถูกๆอ่ะนะถูกๆได้ ไม่ต้องถึงกับไม่ต้องถึงกับทิ้งนะแม่เออ
อันนี้มินเนี่ยน
เออแล้วก็เป็นพวกผ้าพื้นก็มีออก
เวอร์ชันผิวแทน
ผ้าพื้นก็มีออกนะลูกค้าอุ้ยลายสกรีนเนี่ยคุณแม่ถ้าอยากได้มันขนาดนี้นะ เอาเอามันๆแบบเมื่อกี้เยอะๆนะ ไปงานเมกา ยู เอส เลยนะคะ งานเมกา ยู เอส ก็ได้เริ่มที่ ห้าพัน สี่ร้อยห้าสิบบาท ลูกค้าจ๋า อุ้ยแม่เอาไปคัดแต่การ์ตูนก็พอแล้วเนี่ยตัวเนี้ย ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าหนูที่เขาซื้อกันสิบลูกอะก็ก็คัดแต่การ์ตูนนะ เปิดแต่แพนด้าไปคัดการ์ตูนพี่
คัดการ์ตูนคัดสกรีนสวยๆ
ไม่เจ็บอะ ทุนไม่เจ็บแล้วก็ไปลุ้นป้ายเอานี่บอยลอนดอนค่ะ เอออุ้ยบอยสวยหวัสดีค่ะพี่ช่างเอ็ม
สวัสดีค่ะ
ฝนตกยัง
อุ้ยของเราก็เหมือนจะลม
เออ
ไปแล้วไปแล้ว
ของหนูเริ่มมาแล้ว มาแล้วก็ไปขอให้มันไปเลยนะฝน
ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวก็กลับมาอีกมั้ง <laughs> วนอยู่อย่างเงี้ย
เอออย่าเพิ่งกลับมา ไม่เอาไม่กลับไม่เอาไม่กลับอุ้ยสวย
ใช่
สกรีนไปลุ้นสกรีนได้ประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ตัวค่ะพี่ คละชายคละหญิงนะ
อุ้ย
ทรง crop ทรง oversize ทรง baby tee มาหมดเบอร์เนี้ย
มันเป็นแบบสกรีนมาด้วยนะ
เออสกรีนผ้าพื้นว่าไป นะคะลูกค้า ราคาโอเคเลยพัทยาตกแล้วพี่เอ็มบอกเนี่ยแม่มันมาทางนี้แล้วมันขึ้นทางด่วนมาลงลำลูกกาแล้วพี่เอ็ม
ไล่มาแล้วไล่มาแล้ว
นะมันขึ้นทางด่วนมาลงลำลูกกาแล้วอีฝนเนี่ยตอน <laughs> อีฝนฟ้ามันมาเมฆมันมาครึ้มพึ่มเลยตอนนี้นะคะลูกค้า ก็ใครมาเอาผ้าก็ เอาผ้าคลุมเอาผ้าบงผ้าใบมาด้วยนะ
นี่ น่ารัก
เท่าไหร่คะอันนี้รุ่นนี้ที่โชว์อยู่นะพี่
นี่
สี่สิบห้ากิโล สามพันสามร้อย ค่ะพี่ สี่สิบห้ากิโล สามพันสามร้อย ถ้าติดแฟชั่นผู้หญิงไปแล้วไม่ซีเรียสนะคำราคาได้คือไม่ได้เอาไปขายแพงมากก็
ใช
ตัว่นี้โอเคเลยพี่นะคะ ไม่ได้ติดผ้าบางแบบจีนจ๋าพี่จึงพี่นึกออกไหมมีผ้าคอตตอนปนมีอะไรเงี้ยตัวนี้เนื้อดีนะคะ ลูกค้าจ๋าติดอย่างเดียวก็คือถ้ามันมีผ้าจีนปนอย่างที่พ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 ี่ถามมา มีผ้าจีนปนมีอะไรปนบ้างนะคะ ลูกค้าก็ไปแยกหัวกลางห่างขายลดหลั่นราคาเอานะคะ ตัวสวยๆหัวหัวนี่นะคะ อย่างเงี้ยแม่ก็ขึ้นราคาได้เลย ตัวแตกตำหนิเหลือง ตัวนี้จะซักง่ายเพราะว่ามันเป็นผ้าขาวหมดเลยเนาะลูกค้าเนาะแช่น้ำยาแช่ไฮเตอร์มาเลยสิบนาทีซักออกจบ นะ บางคนจะเอาไปต้มต้มได้
ต้มได้ใช่
ต้มได้ค่ะแม่เออบางคนจะเอาไปต้มต้มได้แม่นะคะผ้าขาว
ต้มก็ออก อุ้ยแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าชอบต้มกันเนาะ
ผ้าขาวเคลียร์ง่ายพี่สี่สิบห้ากิโล สามพันสามร้อย บาทแอดพิงจ๋าปิดงานให้หน่อยลูก ตัวสุดท้ายลูกรีวิวไปแล้ว
ไปแล้ว
เหลือลูกใหม่อีกสี่ลูก พี ศูนย์ เจ็ด ค่ะ
มาได้เลยค่ะนี่ พี ศูนย์ เจ็ด นะคะลูกค้าขาสวยๆเลยเห็นปะ
เอ อ แม้ใครจะเอามานะหนูเหลืออยู่อีกสี่ลูกสุดท้ายล็อตนี้ใครจะเอารีบเลยรีบเลย
จัดไปเลย จ้ะ